นี้นะครับสวัสดีไปยังกาดผู้ดูแลในค่ำคืนนี้นะฮะกาดฟาริมสวัสดีไปยังกาดมิวและ วี ไอ พี ของเราหนึ่งท่านถ้วนครับโอซุกิ สวัสดีไปยังสมาชิกหัวฟ้าทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีกับ Crazy Fox นะฮะสวัสดีกับมอไฟนะฮะสวัสดีกับภูมิซากุระวอเจเทป้องซ่าปักยูนะครับแคลมนะฮะแล้วก็สวัสดีไปยังจีไว้สวัสดีไปยังเกมคุ้งสวัสดีกับต้นสวัสดีกับแอมบิ๊กแบร์บูบูนะฮะเฮนไตไรเดอร์รวมไปถึงนิวนะฮะสวัสดีกับ ที เจ ครับสวัสดีกับซินครับสวัสดีกับซินเดเรฮะสวัสดีกับโคโรเนโกะและสวัสดีไปยังมิวสิกซอฟด้วย ทักทายกับสมาชิกภาคีดาวดำทุกๆคนนะฮะสวัสดีกับอาคูมานะครับอัศดาวุฒโจ๊กเกอร์ซิเครเตอร์นะฮะสวัสดีไปยังแชมป์ครับสวัสดีกับเคิร์สซอสครับเมาแม่งทั้งวันด้วยนะฮะเมาแม่งทุกวันสวัสดีกับนิโคลัสนะฮะสวัสดีกับ โอลิเวอร์ควีนนะครับพรีเซนเตอร์นะครับรุนจังชิกิ阿拉สกานะฮะสวัสดีไปยังมิสเตอร์ไอซ์นะครับคอสโมรินราลี่นะฮะและสวัสดีไปยังบางปะอินลามาริลาสมีเดนเด้นะครับเดนเด้ว่ะเดนเด้ที่พระเจ้ารุ่นต่อไป สวัสดีไปยังรุ่นใหญ่ไฟแรงเฟอร์นะฮะและสวัสดีไปยังนายและสมาชิกหัวเข่าทุกท่านครับขออนุญาตแชร์ลง Facebook หน่อยนะ แชร์ว่า ไม่ เล่า ผี อ่าแต่ วันนี้ครับเราจะคุยกันในหัวข้อที่ว่าเมื่อโลกนี้ ไม่ได้มีแค่ผี เคร่น่าสนใจไหมน่าสนใจไหม วันนี้ครับผมได้มีโอกาสได้ไป ที่สถานที่แห่งหนึ่งครับเป็นสถานที่ที่ ค่อนข้างจะหวงเอาไว้ในส่วนตัวนะครับ แล้วก็ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ จิตวิญญาณอ่าเราคุยในเรื่องของจิตวิญญาณเราคุยกันในเรื่องของสิ่งที่มันอยู่เหนือเหตุและผลนะครับมันดูอาจจะเป็นเรื่องฟุ้งเฟ้อเพ้อฝันนิดนึงนะครับที่เรียกกันรวมๆว่าเรื่องแฟนตาซี แต่ในความเป็นแฟนตาซีแบบนี้นะครับผมใช้เวลาตลอดสองปีที่ผ่านมาเนี่ยได้เรียนรู้แล้วว่าโลกนี้ยังมีสิ่งที่มันเหนือเหตุผลขึ้นไปอีกนะครับวันนี้เราจึงอยากจะ คุยถึง เรื่องที่มันเกิดขึ้น กับเคสนะครับของคนคนนี้ คือ เขาเป็นพี่คนหนึ่งที่ผมได้รู้จักพร้อมกับอ่า พี่ยูราเฟนเซ่นะครับ เพราะว่า วี ไอ พี เนี่ยของพี่ยูลาเฟนเซ่เนี่ยจะมีโอกาสได้ไป ตามร้านพิเศษต่างๆ อ่าต้องบอกอย่างนี้นะครับคือไม่ได้โฆษณาแต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมได้เจออะไรแปลกใหม่จากทางด้านนี้เยอะนะครับเพราะว่าพี่ยูพาไป เพราะว่าถ้าถ้าลำพังเราอยู่เชียงรายเราอยู่กับที่เองเราไม่มีโอกาสหรอกครับที่จะไปเจอนั่นเจอนี่อะไรแบบนี้ผมรู้จักพี่คนนี้ในฐานะเจ้าของร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง มันเป็นคาเฟ่ที่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับอันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นการโฆษณาหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ไม่ขอระบุตำแหน่งที่ตั้งไม่ขอระบุประเภทสินค้านะครับ แต่มันไม่เหมือนที่อื่นตรงที่ว่า หนึ่งสิ่งในนั้น มันคือบริการ ด้านเวทมนต์ เออ นะครับมันคือมันคือบริการด้านเวทมนต์นะครับ เช่นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายทำพิธีชำระล้าง หรือแม้กระทั่ง แก้คำสาป มีไหมในโลกใบนี้นะครับคือคือเราคงจะคุ้นเคยกับพวก หมอเขมรอะไรอย่างเงี้ยแก้ของปัดเป่า นุ่งชุดแบบชีปะขาวแล้วก็เอาน้ำมนต์มาประพรม นะฮะร่างทรง แก้ไขขับผีออก เออมันมีมันมีจริงแต่ในรูปแบบของการให้บริการ แบบคนที่ศึกษาด้านเวทมนต์ ทั้งตะวันตกและตะวันออก มีการดูเฟิงซุยนะฮะมีการ แบบลิชวนทางทางศาสนานะครับ ซึ่ง ก็มีทั้งตัวที่เขาเป็นความสามารถของเขาเองแล้วก็มีในแง่ของ context วิธีการแก้ไขนะครับทำยังไงเออมีมี มีเคสหนึ่งครับน่าสนใจมาก ได้โพสต์เอาไว้ที่เพจร้านใครที่รู้ชื่อร้านก็ไม่ต้องพูดขึ้นมานะครับไม่ต้องพูดขึ้นมาเพราะว่า ขออนุญาตเก็บไว้เป็น กึ่งยิงกึ่งผ่าน <laughs> กึ่งเล่ากึ่งเก็บนะครับเพราะว่าไม่อยากไม่อยากเผยทั้งหมดไม่อยากเผยทั้งหมดให้มันเป็นเสน่ห์ของความลึกลับเอาไว้นะครับ ที่ร้านร้านนี้เนี่ย ได้มีเคสเคสหนึ่งเข้ามานะครับมีเคสเคสหนึ่งเข้ามาคือเคสของการ แก้คำสาป ซึ่ง ในส่วนของการแก้คำสาปในครั้งนี้ คำสาปมันไม่ได้อยู่ในรูปแบบของ การโดนสิงการถูกสิง นะครับ นี่เลยครับผมจะอ่านให้ฟังแล้วคุณพิจารณาไปร่วมกันกับผมนะครับเขาบอกว่า เนื่องจากเมื่อวานทางร้านได้เคสไปถอนคำสาปหมายถึงทางทางร้านของพี่คนนี้นะครับเขาบอกว่า ได้รับเคสให้ไปถอนคำสาปและพบว่าเป็นกรณีที่น่าสนใจกรณีหนึ่งเลยอยากจะแบ่งปันเพื่อเป็นความรู้เพราะนึกไม่ถึงว่าจะได้มาเจอน้ำเต้าปลาดุกในแผ่นดินสยาม น้ำเต้าปลาดุกคืออะไร ชิบหายเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่าผมควรจะ อ๋อ พับหน้านี้ลงก็จบแล้วนี่หว่าเออ เปลี่ยนไปอีกหน้านึงดีกว่าเออเปลี่ยนไปอีกหน้า ไม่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  สร้างของกูขึ้นมาโอเคแป๊บหนึ่งนะ ขอเซตก่อน น่าสนใจในส่วนของซินนั้นเป็นไปได้ที่จะได้สนใจ นะครับแป๊บหนึ่งนะ ผมเซตก่อน คุณอาจจะสงสัยนะเว้ยว่าทำไมผมไม่ขาย V ผมเองวะทำไมผมชอบขาย V ของลาเฟนเซ่วะเกี่ยวอะไรกันวะไม่ต้องแปลกใจนะฮะ ผม ต้องการ ให้มันเกิดเครือข่ายครอบครัว นะครับแต่ในส่วนของ วี ไอ พี ผมเนี่ย คุณกดเพื่อที่จะสนับสนุนรายการ ในรูปแบบของของขวัญแล้วก็ยินดีที่จะรับนะฮะเอ่อกดให้ผมเป็นของก็ได้แต่ถ้ากด V เนี่ย ไปในส่วนของคราเฟนเซ่มันจะได้อะไรเยอะแยะนะครับ อ่ะ สวัสดีครับนี่คือภาพวาดน้ำเต้าปลาดุกนะครับเป็นภาพปริศนาธรรมของนิกายเซนนะครับ เออภาพเป็นภาพปริศนาธรรมของนิกายเซน ไม่คิดว่าจะมาเจอเจ้าน้ำเต้าปลาดุกนี้ในแผ่นดินไทย ซึ่งเต็มไปด้วย ศาสตร์ เขมร <laughs> ศาสตร์แห่งอุษาคเนย์โลกแห่งพ่อมดหมอผีแบบตะวันออกแบบไทยๆเอเชียอาคเนย์หัวกะโหลกผีปอบพลายกระซิบกุมารทองควายธนู กับมีคุณไสยแบบนี้ครับคุณไสยของจีนหรือว่าญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีเป็นในเรื่องของอาคมเอเชียตะวันออก โดยการใช้ผลน้ำเต้าแห้ง มาทำอาคม เรื่องนี้เกิดขึ้นมานานแล้วครับมีเรื่องที่ สืบทอดกันมาโบราณโบราณเป็นวิธีการแบบโบราณโคตรๆเลยส่วนมากก็เอาไว้ใช้ในการบรรจุสิ่งต่างๆน้ำเต้าเนี่ยสามารถบรรจุสิ่งต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นพลังงาน ยา จิตวิญญาณ หรือแม้กระทั่งพูด ก็ตามแต่ว่าจะนำไปใช้ยังไง และครั้งที่ไปเจอมานี้เนี่ยนะครับ เป็นน้ำเต้าที่เอาไว้เลี้ยงพูด พูดกับผีต่างกันยังไงนะครับพูดกับผีต่างกันยังไง อภิธานศัพท์ของคำว่าพูดตามตำรานะครับของฝรั่งอ้างอิงมาจริงๆแล้วนั้น คือจิตวิญญาณตามธรรมชาติ ประเภทหนึ่ง นะครับเป็นจิตวิญญาณตามธรรมชาติในธรรมชาตินั้นไม่ได้มีแค่ สิ่งที่เป็นสปิริตแบบนางไม้ต้นตะเคียนผีตะเคียนผีตานีอะไรอย่างนั้นเสมอไปมันยังมีจิตวิญญาณในธรรมชาติ ที่ไม่เคยเกิด และไม่เคยตาย อยู่ นะครับโลกนี้ ไม่ได้มีแค่ผี เออโลกนี้ไม่ได้มีแค่ผีมันยังมีสิ่งที่เรียกว่าพูดอยู่ด้วย ซึ่งคนไทยไม่รู้จักคนไทยเรียนแต่ภพภูมิเทวดาเรียนแต่การเวียนว่ายตายเกิดรู้จักแต่คนตายไปแล้วก็กลายเป็นผีผีเสร็จปุ๊บใช้กรรมเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นนั่นเป็นนู่นเป็นนี่ นะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมพูดถึงบ่อยๆก็จะเป็นคติของไทยถูกต้องไหมแต่นะครับในต่างชาติต่างภาษากับเราเนี่ยยังคงมีความเชื่อที่ ให้รายละเอียดเกี่ยวกับจิตวิญญาณของธรรมชาตินะครับ ที่ไปเจอมาครั้งนี้เคสนี้เนี่ยในเคสน้ำเต้า เลี้ยงพูด น้ำเอาไว้ มีลักษณะคล้ายปลาดุก หรือลูกอ๊อดอึ่งอ่างนะครับซึ่งจะมีลักษณะหัวที่กลมใหญ่นะครับแล้วก็ ลำตัวเนี่ยจะหลดหางเรียวเล็ก อ่าแล้วก็ขดตัวคล้ายกับเครื่องหมายจุลภาค หรือเครื่องหมายลูกน้ำ เคลื่อนไหวเหมือนปลานะครับดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่บนเลน อ่าหรือว่าลูกอ๊อดสะบัดหางในน้ำ โดยพูดชนิดนี้เนี่ยนะครับต้องต้องต้องเห็นต้องเห็นด้วยอำนาจจิตนะฮะมีอำนาจเชื่อมโยงกับธาตุน้ำพลังชีวิต ความคิดสร้างสรรค์ แรงบันดาลใจ การแคล้วคลาดรอดพ้นจากอันตราย การกลืนกินสิ่งอื่น ดูดซับทำลาย พลังหยาง นะครับก็เลยสามารถที่จะถูกเลี้ยงไปทั้งในทางที่ให้คุณและให้โทษ ขึ้นอยู่กับว่าผู้เลี้ยง จะสั่งให้ไปทำอะไร นะอย่างที่บอกนะครับว่าเหรียญมันมีสองด้านทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนั้นนะครับยังดำรงอยู่ในเรื่องของขั้วบวกและขั้วลบนะครับมีด้านดีและด้านเสียมีด้านที่สามารถเอาไป ใช้เพื่อทำคุณประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้นะครับเช่นตั้งไว้เพื่อเป็นสิริมงคลหรือตั้งไว้เพื่อที่จะ ทำลายความมงคลนั้นทิ้งไป การเลี้ยงน้ำเต้าปลาดุกเนี่ยนะครับมันเกิดจากการแปลงความหมายของภาพเขียนปริศนาธรรมของพุทธศาสนิกชนนิกายเซนพุทธศาสนานิกายเซนที่ มีรูปลิงหรือคนนะครับพยายามจะจับปลาดุกด้วยผลน้ำเต้า ด้วยการใช้ผลน้ำเต้าเนี่ยกดหัวปลาดุกให้อยู่นิ่งๆ ซึ่งสื่อถึงความสำเร็จได้ยาก ความ สิ่งที่สำเร็จได้ยากนะครับสื่อถึงสิ่งที่สำเร็จได้ยากหรือเป็นไปไม่ได้เพราะว่า ปลาดุกเนี่ยมันลื่น แล้วก็ดิ้นคลุกคลักคลุกคลักอยู่ตลอดเวลาถูกต้องไหม ขณะเดียวกันผลน้ำเต้านั้นก็กลมๆเกลี้ยงๆและลื่นเช่นกัน นะครับการพยายามที่ใช้ของลื่นมากดของลื่นไว้นั้นจึงถือว่าเป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ ภาพเขียนในลักษณะนี้ก็เลยเป็นที่นิยมเอามาใช้เพื่อเตือนสติให้ทำสิ่งต่างๆอย่างมีเหตุมีผล รู้จักประเมินสถานการณ์และความเป็นไปได้ในสิ่งที่เรากำลัง กระทำอยู่ นะครับส่งผลให้แล้วก็มีมีการนิยมใช้ ในแง่ความหมายของว่าทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ในลักษณะของการอวยพรอ่ะเอามาอวยพรว่าทำให้เรื่องยากเป็นเรื่องง่ายทำให้ทุกอย่างมันคล่องขึ้นคล่องตัวขึ้นนะครับเพื่อให้เกิดความสำเร็จอันนี้ก็คือความหมายลักษณะของมงคล สามารถทำสิ่งที่คนอื่นคิดว่าเป็นไปไม่ได้ให้สำเร็จลงโดยง่าย การเลี้ยงภูตน้ำที่มีลักษณะคล้ายปลาดุกในผลน้ำเต้านี้จึงมีความหมายถึงการทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้สำเร็จลงได้หรือทำเรื่องยากๆให้กลายเป็นเรื่องง่ายไปด้วยเช่นกัน นะครับ ต่อจากนี้ไปเราจะเรียกเจ้าภูตน้ำนี้นะครับว่าเจ้าปลาดุกอ่านะครับ อ่าไม่ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอางี้ดีกว่า ผมจะได้เล่าทีเดียวนะฮะ หนึ่งนะพวกคุณ แป๊บหนึ่งนะ ผมมีคนที่อยากฟังด้วยแต่เขาไม่ได้มาฟัง นะครับ ผมจะได้อัดวิดีโอ เอ่อ What อ๋ออัดไว้อยู่เหรอแล้วคุณจะส่งให้ผมยังไงร้านนี้ใครนี่โอเหรอ โอเคโอเคถ้าโออัดอยู่เดี๋ยว คืนนี้ส่งรีบรีบอัพเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อเป็นเป็นเป็น เป็นไฟล์สั้นนะครับแล้วก็ ส่งให้ผมไม่มันก็ทั้งรายการเลยก็ได้เดี๋ยวจะเทปรายการไปให้ฟัง อ่าโอเคโอเคอัพเลยเพราะว่ามีคนอยากฟังแต่เข้ามาฟังไม่ได้นะครับอ่ะเล่าต่อเล่าต่อ ทีนี้เนี่ยครับเขาบอกว่า ผู้เลี้ยงน้ำเต้าปลาดุกที่ต้องการให้คุณเนี่ย ในแง่ของการเพื่อให้มันเกิดคุณประโยชน์มักจะเอาไว้ใช้ ในแง่ของการรอดพ้นแคล้วคลาด ประสบความสำเร็จในเรื่องยากโดยง่าย เกิดความกล้าหาญบ้าบิ่น กล้าที่จะทำเรื่องยากๆสร้างแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์อำนาจของน้ำจากปลาดุกที่เป็นธาตุน้ำแล้วก็น้ำเต้าที่เป็นธาตุน้ำเหมือนกันหรือใช้สยบความวุ่นวาย สงบสยบความเคลื่อนไหว การสงบพลังหยางด้วยพลังหยินก็คือกลืนกินธาตุหยางใช่ไหม ในส่วนที่ต้องการให้เกิดโทษก็มีเหมือนกันซึ่งต้องเรียนตรงนี้ว่ามันเป็นส่วนน้อยนิดมากมาก ก็คือ หาได้ยาก เพราะว่าส่วนใหญ่ใช้พืชชนิดนี้เลี้ยงในน้ำเต้าเลี้ยงอย่างดีนะครับทำให้เขาเกิดพลังงานในแง่ที่ดีแล้วก็ ส่งผลในแง่ของการอวยพรแต่เนี้ย เอามาใช้ในทางลบเมื่อใช้ทางลบถามว่าใช้ได้ไหมมันคือการกลืนกินสิ่งอื่นไงครับเมื่อกลืนกินสิ่งอื่นมันดูดพลังชีวิต อืม มันใช้เพื่อที่จะสูบพลังชีวิต โดยตามธรรมชาติของผู้ที่กินพลังงานอย่างแล้วก็มีน้ำเต้าเป็นตัวกักเก็บเนี่ย เอามา ใช้ในแง่ของ ทำให้คนดีๆกลายเป็นคนเสียสติเป็นคนบ้า เกิดนิสัยมุทะลุบ้าบิ่นทำอะไรที่มันนอกเหนือความคาดหมายของคน นะครับตามคุณลักษณะของการบ้าบิ่นที่จับน้ำเป้าน้ำเต้าเอาน้ำเต้าไปจับปลาดุกด้วยการกดหัวไว้นะฮะ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยครับภาพที่เราเห็นในภาพนี้ อันนี้คือ น้ำเต้า ใบใหม่แล้วนะ อันนี้น้ำเต้าใบใหม่แล้วนะครับ และภูตที่อยู่ข้างในเนี่ยก็อยู่ในช่วงของการกักขังเพื่อปรับ จูนอารมณ์ของเขาชำระล้างนะครับเพื่อให้มัน ละทิ้ง ความเขาเรียกว่านิสัยในแง่ลบของเขาทิ้งไป กรณีนี้นะครับเจ้าภูตน้อยตัวนี้ปลาดุกตัวเนี้ยถูกนำไปใช้ในแง่ของการทำให้เกิดโทษหรือการสาปแช่งนั่นเอง ในแง่ของการถอดถอนนั้นนะครับ ยาก เพราะว่าอะไรรู้ไหม ในเคสนี้เนี่ยถูกส่งมายัง เครือข่ายคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนกัน เขาลองทำวิธีการแก้ไขในแบบฉบับของเขาแล้วนะครับแต่ไม่ได้รู้ว่าสิ่งที่กำลังทำให้เกิดโทษเนี่ยมันคืออะไรกันแน่จึงส่งมาให้ทางร้านนะครับที่มีความรู้ด้านนี้ จัดการ การถอดถอนทำได้ยากมากครับหากเรา ไม่มีผู้แก้ที่รู้วิชา อ่า และทำได้ยากครับ ถ้าตัวน้ำเต้าที่เป็นภาชนะเนี่ยไม่อยู่แล้ว ภารกิจเนี้ยเคสนี้มันยากตรงที่ว่าตัวน้ำเต้ามันถูกแยกออกไปทำลายแล้ว นะครับเหตุเกิดที่ทางเหนือครับเหตุเกิดที่ทางเหนือเรื่องราวเคสมันอยู่ที่ทางเหนือตัวน้ำเต้าถูกแยกออกไปทำลายด้วยการลอยแม่น้ำโขงไปแล้วเพราะว่าผ่านการแก้ไขมาหลากหลายวิธีการนะครับ ก็คิดว่าการเอาไปลอยแม่น้ำโขงเนี่ยที่เป็นแม่น้ำที่อาถรรพ์มากๆนะแม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำสยบอาถรรพ์ครับ ของผีอะไรเนี่ยเอาไปลอยน้ำโขงเจออาถรรพ์ของแม่น้ำโขงกบหมดนะครับใครทำอะไรไม่ได้ แต่นี่มันผิดวิธีการเอาน้ำเต้าไปทำลายด้วยวิธีการลอยแม่น้ำโขง แต่ปลาดุกยังอยู่ ไอตัวภูตน้ำตัวเนี้ยยังอยู่ พอมันไม่มีที่อยู่ อาการที่ถูกคำสาปนี้ก็เลยไม่หายขาด และตัวปลาดุกเองเนี่ย ถูกใช้ให้ผลในทางโทษ ทำให้มันที่มีพลังงานในแง่ลบหาที่อยู่ด้วยกันเข้าไปอยู่ในตัวคน แล้วทำให้เกิดอาการผิดปกติต่างๆเช่น ยืนไม่ได้เดินไม่ได้ขาไม่มีแรง พูดไม่ได้อื้ออื้ออ้าอ้าพูดไม่เป็นคำพูดได้น้อยไม่ชัดไม่เป็นภาษา แล้วก็อยู่ๆก็เอะอะโวยวายขึ้นมาทั้งที่ร่างกายอ่อนแอทรุดโทรมลงโดนกินพลังชีวิตเป็นวันแต่แบบมีความมุทะลุ นะมีพฤติกรรมที่ไม่อาจคาดเดาได้ ตัวปลาดุกโดยเนื้อแท้แล้วเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ให้โทษแบบรุนแรงไม่ใช่เหมือนแบบ คุณไสยเขมรอะไรขนาดนั้นก็คือไม่ถึงกับชีวิตหรอกครับแต่ถ้าไม่รู้วิธีแก้ไขแล้วไปแก้อย่างผิดๆมันก็เกิดอันตรายกับคนที่ถูกสิงอยู่ บ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่แก้เพราะอะไรก็แก้ไปตามรูปแบบของวิชาสวัสดีค่ะ ก็คือ สร้างน้ำเต้าใหม่ขึ้น นะครับ อ่าทางทางร้านนะทางร้านนะ แก้ไขรูปแบบวิชาด้วยการ สร้างน้ำเต้าใหม่ใบที่เห็นเนี่ยคือใบที่สร้างขึ้นใหม่นะครับสร้างขึ้นใหม่แล้วอัญเชิญเชื้อเชิญใช้วิธีการเชื้อเชิญให้ตัว ภูตปลาดุกเนี่ยนะฮะ ออกจากร่างคนที่มันสิงอยู่ มันเป็นภูตนะแต่มันสิงคนได้ เพื่อเอามาอยู่อาศัยในน้ำเต้า จากนั้นก็ขังเอาไว้ปิดหัวแล้วก็ทำความสะอาดในแง่ของพลังงานชำระล้างให้มันเกิดความบริสุทธิ์นะครับเพื่อแก้ไข ความบิดเบี้ยว หรือว่าความเข้าใจผิดนะครับความบิดเบี้ยวของจิตใจที่ถูกนำไปใช้ในทางสาปแช่งให้โทษกับคนอื่น ให้กลับไปเป็นกลางกลับไปเป็นภูตตามธรรมชาติ จากนั้นก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติหรือให้คนที่มีจิตเป็นกุศลนำไป บำรุงชุบเลี้ยงต่อเพื่อความมงคล ปัญหาในลักษณะนี้สำหรับคนไทยมันแก้ไม่ตกหรอกครับเพราะว่าปลาดุกมันไม่ใช่ผีไม่ใช่วิญญาณของคนเป็นจิตวิญญาณในธรรมชาติเป็นภูตแต่คนไทยเนี่ยคนแก้ของในไทยส่วนมากทำอะไรได้ครับ ผีเข้าใช่ไหมสั่นใช่ไหมก็เอามาเคี่ยนเอามาตีมาเค้นถามว่ามึงเป็นใครมึงมาจากไหนมึงตายยังไงทำไมไม่ไปเกิดมึงมีห่วงอะไรไปออกจากเขาซะอย่าไปทำเขาสงสารเขาเถอะเดี๋ยวจะเป็นติดตัวเปล่าๆก็คือ เข้าใจไปก่อนว่าเป็นคนตายเป็นผีมาสิง หรือเข้าใจว่าเป็นอะไรที่เคยเป็นมนุษย์มาก่อน ทั้งๆที่ เจ้าภูตตัวเนี้ย มันไม่เคยตาย มันไม่เคยเป็นคน นะครับไม่ได้มีสามัญวิสัยอย่างมนุษย์ปุถุชนคนปกติ เป็นจิตที่เกิดเองตามธรรมชาติ จะไปคุยอย่างคนเขาก็คุยไม่ได้เขาพูดไม่รู้เรื่องนะครับซึ่งคนไทยส่วนมากไม่เข้าใจก็เลยแก้ไขไม่ได้กรณีแบบนี้ก็แก้ได้ยากเขาก็เด๋อสิอีห่ากูไม่เคยตายนะครับเออจะให้กูออกจากร่างยังไงอะไรทำไมงงนะครับ แต่อันนี้ก็เชิญออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ผนึกอยู่ในน้ำเต้าตัวนี้ อ่า แล้ววิธีไอตัวอักขระที่เขียนข้างบนเนี่ยตอนแรกเว้ยตลกมากนะครับคือคือ คนใช้เนี่ยไม่รู้หรอกครับว่าสิ่งที่อยู่ในน้ำเต้าเนี่ยคืออะไรนะครับหรือว่าอาจจะรู้แล้วแต่ไม่ได้ไม่ได้เอามา ใช้ในแง่ของสิ่งสิ่งที่มันถูก ถูกเขาเรียกว่าถูกจริตกัน เขาเขียนอักขระขอมลงไปบนตัวน้ำเต้าโดยที่ก็ก็เหมือนเขียนเป็นงั้นๆเองนะครับไม่มีไม่มีผลอะไรกับตัวปลาดุกที่อยู่ข้างใน แต่เขาสามารถที่จะสั่งให้มันไปทำอะไรได้นะครับก็ก็น่าจะคิดว่าควบคุมผีอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งตัวเองก็ไม่รู้จักหรอกนะครับทีนี้พอมันเข้าไปในคนมันก็ส่งผลพอเชิญออกมาก็เลยต้องกักขังเอาไว้นะครับแล้วก็เขียนเลขเก้าตัว ที่แทนด้วยรูปแบบของจุดสองแบบคือจุดขาวกับจุดดำแล้วก็โยงเส้นเข้าหากันนะครับเป็นความหมายเลขหนึ่งถึงสิบ นะครับอันนี้เป็นศาสตร์ของจีนเป็นศาสตร์ของจีนนะครับก็กักขังเอาไว้เพื่อที่จะรอการชำระ พลังงานให้กลับไปเป็น ตัวตนที่แท้จริงของเขานะครับความรู้สึกดั้งเดิมตามธรรมชาติกลับไปเป็นภูตน้ำตามปกติ นะครับไม่ถูก เอามาใช้งานเพื่อ มุ่งร้ายแก่มนุษย์ตามที่เคยถูกสั่งมาหรือว่าถูกบังคับมาหรือฝึกให้ทำ นะครับ เออแต่ถามว่า จะได้ปล่อยไหมเนี่ยก็คงไม่ได้ปล่อยนะครับเพราะว่า <laughs> ทางร้านก็มีคอนแทคกับพ่อมดแม่มดเยอะนะฮะก็อยากจะรับไปดูแลต่อนะครับเออก็ตอนเนี้ยตัวเจ้าปลาดุกที่ยังอยู่ที่ร้านและภาพนี้เป็นภาพที่ผมไปถ่ายมาด้วยตัวเองนะครับก็ถือว่าเป็นเคสเคสหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวเนื่องในเรื่องของคำสาปนั่นเองนะครับเย่ โอ้เดี๋ยวคัดเอาแค่นี้นะคัดแค่นี้แล้วก็